ตัวนี้นี่ การเจริญเติบโตที่เราเห็นนี่ผิดปกติกับตัวอื่นในคอกไหมครับ
ผิดครับผมว่านะ ผมว่ามันมาโตกว่าเขาเลยนะตัวเนี้ย
ไปไปหาเจ้าแล้ว นี่ตัวนี้พ่อนี่จะคลอดอีกแล้วน่ะตัวตัวที่ตีมันน่ะตัวที่หามันน่ะ
เอาตัวที่อยู่ในท้องนี่ท้องกับพ่อไหนครับ
ช้างอุดร
ช้างอุดร
อ๋อ
เดือน
ยี่สิบสามเดือน
ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งตุลานี่มันครบ สองปีสองปีเต็ม
เคย
หาเจ้าได้แล้วน่ะ ยอดอ่ะ ไปไปหาเจ้าแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนรักควายทุกคนทุกท่านนะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมวิศวะบ้านนอกพามา อยู่ที่จังหวัดสระบุรี อยู่อำเภออะไรนั่งนะ
อำเภอ อำเภออำเภออำเภอเมือง
อำเภอเมือง
ใช่
คอกนี้ชื่อคอกอะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับน้องก้าว
วชิระฟาร์มครับ
วัชิระฟาร์ม
ใช่ครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนไหม
แนะนำตัวเจ้าแนะนำตัวกันครับ
ผม
ชื่อ
ชื่อชื่อก้าวครับ
ชื่อก้าวนะครับผมเป็น
ครับผม
เจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับผม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเราพามาดูควายก่อนเลยแม่แรก
กินหญ้าอยู่พอดี
แม่แรกชื่อแม่อะไรครับเนี่ย
มารวยครับ
แม่มารวยโอ้โห
ออกมา ออกมา ออกไหม
ใหญ่นะ
ใหญ่ไหม ผมไม่รู้ต้องดูหลายตา ไหน ออกมา เขาเขาก็
อ่า
ถ่ายอะไรผมจ่ายตัวหนึ่ง
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับพ่อ
ไหน
เนี่ยแม่เนี่ย
พารวย
แม่พารวย
ครับผม
แม่พารวยเป็นควาย จากไหนครับพ่อ
จาก
ปรู้
จากสอนนิรันดร์
อืม จากสอนนิรันดร์ซื้อมาจากลพบุรี
ใช่ครับ
ความสูงนี่เขาประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับผม
โอ้โห ดูลำตรงลำตัว แล้วไปเจอได้ไงครับพ่อเนี่ยตัวเนี้ย
ส่งมาให้ดู
อืม
พี่พี่โต้งอ่ะ
ตรงสอนนิรันดร์ส่งมาให้ดู
ใช่ฮะ
ก็เลยชอบ
เลยชอบก็เลยไปดูตัวจริง
แม่นี้อายุประมาณประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
หกปีครับผม
หกปี
หกปี
เดี๋ยวผมจำให้เลยเผื่อพ่อเขาทำ
ประมาณหกปี
มาหกปี
หกปี ไอเขาเคยมีลูกยังเก้า
เคยมาตัวหนึ่งครับ
เขา
อืม
เคยมามีลูกตัวผู้มาตัวหนึ่ง
มีลูกตัวหนึ่งแล้ว
มีลูกตัวผู้มาแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
เขาจะขายเท่าไรเท่านั้นเขาว่าเขาขายสองแสนหกแต่ตัวลูกเขาบ่เอาเขาแต่แม่เขาซื้อมาสองแสน
อื้อหือ
เราจะหกหมื่นน่ะลูกตัวผู้เขาบ่เอา
ไม่ดูเล็บไม่ดูหาง
แต่เขาคุยนะ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับแต่ไอตอนนี้ผสมพ่อไหนไว้นะ
ผสมเทพพิทักษ์ไว้ผสมจริงไว้อะ
เทพิทักษ์
อ๋อผสมจริงเทพิทักษ์ของการออฟ
อาจารย์ออฟ
สระบุรีนะครับผม
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ใจเย็นลูกใจเย็น
วันที่เท่าไหร่ผสมมา
ของอาจารย์ออฟ ผ่าน วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยผ่านรอบแรก
อืม
แต่ผสมจริง
ทับจริงเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับทับจริงเอาไว้อยู่นู่นสามคืน
ครับ
โอ้โห ชื่อแม่อะไรนะก้าวแม่เนี่ย
พารวย
แม่พารวยเดี๋ยวดูท้ายหน่อย
ยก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  ยกนี่
ตัวนี้ก็นำเข้าใหม่เหมือนกัน
ครับ
ใช่
นี่ยังไง อ่าผูกเลยผูกเลย
ไปแล้ว ไป
ลักษณะเด่นแม่นี้ยังไงครับก้าว
หน้าสวยเขาสวย
หน้าสวยเขาสวย
ขาเขาเรียกอะไรอะอกอกกว้าง
อกกว้าง
ใช่
นี่บนมามามา
เอามาปรับเอา
ที่ที่ที่เป็นตุ่มนี่โดนหอยคันเหรอพ่อ
คัน
ครับผมหอยคัน
อ๋อ
โดนหอยคันนะผม
ยืนได้ไหม
ปกติก็ไม่เป็น
ถ้ามี
ปกติไม่เป็น
คำแนะนำก็แนะนำมาให้น้ำเนี่ย ให้ได้แก้ไข ถ้าหอยคันเนี่ยโอ้
เปิดไหมเนี่ยตอนนี้หรือว่าไง
ยังยังไม่ได้เปิดหรอก
รอดูลูก
ครับรอ
หรือว่า
ใช่รอดูลูกก่อน
ดูลูก
โอ้โห
ยืนได้ไหม
ได้ได้
ยืนได้
นะผูกเลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แม่นี้ชื่อแม่อะไรครับ แม่เผือกเนี่ย
แม่หยก
ไม่หยกตัวนี้
แม่หยกโอ้โหอ่างใหญ่มาก แม่หยกนี่เป็นควายจากที่ไหนครับ
ในหนองบัวลำพู
จากหนองบัวหนองบัวลำพู
อืม
สายสายสายอีสาน
สายอีสาน
ลูกดีจังเลย
สูงเท่าไหร่ครับ
ถึงร้อยสี่สิบ
น่าประมาณนั่นแหละครับสามเก้าสี่สิบไม่เกิน
ประมาณนั้น ไม่เกิน
สูงร้อยสี่สิบให้ให้จ่ายลูกมาแล้วกี่ตัวครับเนี่ยแม่หยก
ใช่ หนึ่ง
สองสามอยู่กับผมสามตัวนี้
สาม สี่สามตัวนี้
ที่ ที่ตัวหาตัวละ
สี่ตัว
อ๋อ
ขายขายไปตัวหนึ่ง
เอาไปตัวนึงละ
โหแสดงว่าให้ผลผลิตก็เยอะอยู่
ครับ
เยอะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอดูรอดูตัวนู้น
นี่ตัวในท้องนี่จะคลอดอีกแล้วน่ะตัวตัวที่สี่มันน่ะตัวที่ห้ามันน่ะ
เอาตัวที่อยู่ในท้องนี่ท้องกับพ่อไหนครับ
ช้างอุดร
ลูกช้างอุดร
อ๋อ ช้างอุดร
ครับ
โอ้โห น่าลุ้นนะผม
ช้างอุดรที่เดียวได้ได้ผลเล่น
แล้วผลงานลูกเขาครับเป็นยังไงบ้างครับ
นี่
น่าจะออกสนามได้ผลแล้วลูกตัวนี้ลูกเขาตัวนี้เนี่ย
ลูกแสงสบาย
ตัวนี้ลูกใครครับเนี่ย
ลูกเดือดล็อกครับ
ลูกเดอะล็อก
เดี๋ยวล็อก
นี่ลูก อันนี้ลูกตัวที่
ตัวที่สี่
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 เพราะว่าลูกกับเขาตัวนึงเนี่ย
นี่ ยืนได้
โอ้โห ผลงานก็ดีเลยนะผม เอตัวนี้กี่กี่เดือนแล้วเนี่ยเก้า
เก้าเดือนจะสิบเดือนนะ
นี่ เก้าเดือนเก้าเดือนจะสิบเดือนแล้ว
เก้าเดือน
ใช่
โอ้โห ยืนดี ได้ได้ลองวัดส่วนสูงบ้างไหมครับ
ยังไม่เคยได้วัดเลยนะช่วงนี้ ก็น่าจะร้อยสามสิบได้อยู่ร้อยสามสิบกว่าได้ไหม
อืม แต่เขาแต่เขายาวเลยอะ
ดูตามเขา ใช่ครับเขาเปิด
เขาเปิด
กระบาลหนากระบาลหนา
หันหันหันหน้าทางนี้นะ หน้าควายอ่ะจะดูเขา
นั่นแหละ นี่
อืมเป็นไงครับ เขาเปิด
หน้าเขาเปิด
โอ้โห ให้ลูกดีครับ
เปิดดู
ตัวเนี้ย
อืมเปิดดู
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
โทรมาเออเอาเบอร์จะโทรมาดีกว่า
อืม เดี๋ยวให้เบอร์เปิดแรงไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ไม่แรงเท่าไหร่แล้ว แต่ก็ปั้นได้อะตัวเนี้ย
สำหรับพี่น้องเอาไปปั้นเดินสนาม
ได้
หรือว่าจะเอาไปเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ก็ได้
ผมฝูงเพราะว่าเนื้อตัวเขาดีครับผม
ได้ผมไปอ่างอ่างก็ดี
อืม
รออายุอีกหน่อย
แปดเดือน
เก้าเดือน
เก้าเดือน
สิบเดือนไม่เกิน ลูกเดือนล็อก
หย่านมยัง
หย่าแล้วครับ
ยาแล้วยาแล้ว
อ
หย่าแล้ว
ยาได้เดือนสองเดือนแล้ว
ืม
อืม
โอ้โห ถ่ายรูปนิ่งไหม
ถ่ายได้ปะ
ตัวนี้เป็นผลงานตัวที่สี่ของชื่อแม่อะไรนะ แม่เผือกอะ
แม่หยก
แม่หยก
ใช่ครับ
แล้วตัวต่อไปล่ะครับ แม่ข้างๆ
นี่นี่นี่ดูของแม่หยกก่อน ตัวหนึ่ง
ลูกลูกสาวของแม่ยกตัวที่สองเขา
อืมอืมเดี๋ยว อ๋อมีตัวที่สองด้วย
เนี่ยลูกมันน่ะ ลูกตัวที่สองของอีตัวเนี่ย
นี่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อืม
โอ้โห
ทั้งเทปเลยเนี่ย ลูกลูกมันตัวที่สอง
ลูกเขากี่ขวบแล้วครับเนี่ย
วันนี้จะสักสามปีกว่าแล้ว
สามปี
อืมน่าจะสามปีอะ
สามปีก็กว่า
เพราะได้ลูกตัวนึงเลยเนี่ย
เพราะลูกออกแล้วตัวหนึ่ง
อะไรลูก
อืม
อ๋อมีลูกแล้ว
ใช่ลูกเผือกเนี่ย
เนี่ยลูกน้อยๆเนี่ย
อ๋อ
ลูกสาวมันน่ะ
มีลูกท้องกับเดอะล็อก มีลูกกับเดอะล็อก
ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ท้องว่าง
เขาจะเหมือน ต่อไปนี่จะอ่างเหมือนแม่เขาไหมครับ
น่าจะอ่างว่ายาวกว่ายาวกว่าแม่อีก
มันดูยาวๆใช่ครับผม ดู จะยาวๆครับ ผลงานตัวแรกเขานี่กับเดอะล็อกกี่เดือนแล้วครับ
เดือนกว่าๆเอง
เดือนกว่า
อืม
ไล่ลูกให้ลูกเขา
แม่นี้สูงเท่าไหร่อะเก้า
ร้อยสามสามสิบหก
ประมาณ
ร้อยสามหก
สามหกสามหกประมาณสามหกสามห้าสามหกอ่ะ
ลำตัวยาวนะครับเนี่ย
ใช่มันสูงไม่มากค่ะตัวมันยาว
ตัวมันยาว
เข้าไปดิ ไป นี่ลูก
อืม
ลูกไอ้ล็อกอีกตัวนึงนี่
กี่กี่เดือนนะ
เดินเดินเดินหน่อยๆ
เรียน เรียนกว่าๆอย่างนี้น้อย
เฮ้ยไม่เข่ามันใหญ่อย่างวะ
เออเขามันใหญ่ทุกตัวเลยหรอครับ
น้อยๆเอง
ตัวผู้นะครับผมตัวผู้
จ้าตัวผู้
แม่นี้แม่นี้ มีมีราคาไหมครับเผื่อพี่น้องสนใจ
ยังหรอกครับแม่นี้
ยังยังเก็บไว้ก่อน
ครับผมยังเก็บไว้ก่อน
ต่อ ต่อไปจะผสมพ่อไหนครับเนี่ย
ไอ้ยอดรัก
อ๋อ
ใช่มันจะใส่สายเผือกเลย
ยอด
สายเผือกเลย
ยอดรักเผือกยักษ์ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมยอดรักเผือกยักษ์
โอ้โห
คู่ทั้งหมดอ่ะ แต่พอเปียกนะจะใส่ยอดรักหมดอ่ะ
นี่ขนาดลูกแรกนะครับ เอาแล้วตัวนี้ล่ะเก้า
ตัวนี้ เป็นลูกของตัวนี้ ลูกของแม่ไอ้กวางหลังเขื่อนไง
เป็นพี่สาวของไอตัว ตัวนี้
ตัวนี้ใช่พี่
อ๋อ เฮ้ยมันอ่างดีว่ะเอ้ยมันมันลึกดีว่ะ
อืม
ไอ้พ่อแม่แล้วเนี่ย
ลึกดี
สองปีเท่าไหร่นะตัวเนี้ย
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงหรอก
เฮ้ย
ยัง
ยังไม่ถึงสองปี
ไอตัวมันลึกดีว่ะ
ไอ้ หนึ่งหนึ่งหนึ่งตุลาสองปีอันนี้ยี่สิบสามเดือน ถูกป่ะ
อืม ตัวนี้มีราคาตัวเนี้ย
มี
เออตัวมันลึกดีว่ะ
เห็นไหม
เห็นเห็น
พอมันก็ไอ้ไอ้ยังก็ไอ้เฮงลูกของ
ไอตัวนี้เท่าไหร่ไอปีเท่าไหร่นะ
ยี่สามเดือน
ยี่สิบสามเดือน
ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งตุลานี่มันครบ สองปีสองปีเต็ม
เคยได้วัดส่วนสูงบ้างไหมครับตัวเนี้ย
ยังไม่เคยวัดเลย
ประมาณประมาณ
ผมว่าน่าจะร้อยสามห้าได้แหละ
ร้อยสามสิบห้า
ใช่
ประมาณนั้นโอ้โหแต่ตัวเขาหนา
ก็
เปิดเท่าไหร่ประมาณ
เปิดไว้แปดหมื่น
เปิดไว้แปดหมื่นเกิดจากแม่สูงเท่าไหร่นะ
สูงร้อยสี่สิบสี่แม่ตัวนู้นเดี๋ยวให้ดูแม่
อืมเดี๋ยวให้ดูแม่กับน้อง
ก็
เดี๋ยวให้ดูแม่กับน้องชายเขานะครับผม
อืมน้องชายตัวสองคน
ใช่ครับ
ก้าวจงจงวนหน่อยจะดูดูท้าย
เอาละ
เอาดูดูดูตูดไหม
นี่ นี่ที่เราเห็น เป็นน้องชายเขายืนข้างๆเนี่ย
มาเดี๋ยวน้องชายอยู่ไหน
นี่น้องชายอยู่นี้
นี่น้องชายนี่ลูกเดล็อก
อ่าลูกไอ้ล็อกเดี๋ยวเรา ดูอัตลักษณ์พี่เขาชัดเจนนะผม
ใช่ครับครบ
เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวแม่อยู่นี่เดี๋ยวเอาแม่ให้ดู
อืม ลึกครับผมเอ้ยหนาลึกตัวเนี้ย
หนา
โอเคครับเดี๋ยวขอดูแม่ก่อน
ไปแอบนะ
นี่นานี่
ตอนแรกแม่ตอนที่พี่มาแรกๆแม่เหมือนเหมือนเพียวๆอยู่เลยนะ
เออแม่หน่อยเดียวเอง
ไปตรงนู้นไป
เราจะไปถ่ายข้อพี่ก้องต่อใช่ไหม
ไปไป
เดี๋ยวรอผมก่อนนะ
เออ
ตามไป
ตรงนี้ตรงนี้หรอ
วางมากวางไม่เอา
ชื่ออะไรนะ
วางก็ชื่อไอ้กวางเลยอีกวางเลย แต่แม่เขาลึก
อืม
ดีกับประกันมาเปลี่ยนเดี๋ยวเราขายผม
แม่เขาลึกหางสวยด้วย
ใช่หางยาว
หางยาว
แต่ใช้พอดีกับอาดมั้ง
อ๋อ
ว่า
ได้ป่ะพี่
ได้
นี่ฮะ
แม่สูงร้อยสี่สิบสี่เป็นควายจากไหนครับแม่เขา
ท้ายเขื่อนป่าสัก
ประมาณนี้แหละ
ควายเหล่าลพบุรีท้ายเขื่อนป่าสัก
ใช่ครับเราเก่า
ดีแล้ว
เราเก่าลพบุรีนะครับผม
มาใส่ปุ๊บ
แม่เขามีลูกกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
ฮะ
มีสองตัวครับ
ผมมีใครผมมีตัวน้อยตัวนึง
อืม ได้สองตัวตัวเมื่อกี้กับตัวน้องชายเขา
ใช่ครับ ตัวน้องชาย
จุดเด่นแม่เขาเป็นไงครับ
นี่ไงน้องชาย จุดเด่นแม่เขาเหรอ ผมว่าเขาเขาอ่างลึกดี
ลึก
กับท้ายใหญ่
อืม
เดี๋ยวดูท้ายให้ดูว่าท้ายเขาใหญ่ จริงที่ท้ายใหญ่ แต่หน้าเราต้องมีข้อเสียข้อดีควาย
เวลามันเนี่ย
แต่หน้าหน้าเขาน้อยดูดูตูด
เออว่ะ <coughs> ท้ายใหญ่นะผม
ท้ายใหญ่แต่หน้าหน้าเล็กก็อาจจะมีข้อเสีย
เออว่ะท้ายตรงตรงตรงเนี้ยใหญ่
ใช่แล้วรอมันเต็มเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะ เราคงไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่
ประมาณนี้นะแปดเก้าตัว
เนี่ยลูก ตัวนี้อยู่นี่เยอะๆมาเร็ว เร็ว
ไอตัวเล็กพี่พี่ถ่ายไม่เยอะไอตัวเล็กอ่ะ
ที่ถ่ายจะมาแรกๆอ่ะ
แม่ร้อยสี่สิบสี่แต่จุดเด่นก็ส่งลูกดีเหมือนกัน
ใช่ส่งลูกดี
ตอนนี้ต่อไปจะผสมพ่อไหนครับเนี่ย
ยังคิดไม่ออกเลยแต่กำลังดูนะยังบอกไม่ถูก
อืมกำลังเลือกอยู่
ยังเลือกอยู่กำลังเลือกอยู่เพราะว่าพ่อพันธุ์มันเยอะไปหมดจะเอามาปรับกับแม่ไง
อ่ะให้ดูแม่แล้วขอดูลูกชายตัวเล็กนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพาดูลูกชายตัวน้อย
นี่เดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดกันลูกชายตัวเล็กของเป็นลูกชายของแม่กวางแล้วก็เจ้าเดอะล็อกนะครับผมเดอะล็อกคือเป็นควายของพี่ก้องดาวเรืองสระบุรีนะครับ
นี่ไงเห็นไหมพี่
เห็นเห็นนี่นะผมลูกชายเขากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
สองเดือนครับ
สองเดือนโอ้โห
สองเดือน
ตัวนี้นี่การเจริญเติบโตที่เราเห็นนี่ผิดปกติกับตัวอื่นในคอกไหมครับ
ผิดครับผมว่านะผมว่ามันมาโตกว่าเขาเลยนะตัวเนี้ย
โตแล้วก็ผิวผิวพรรณดี
ใช่ครับพอเพราะตอนแรกคิดว่าจะไม่ใหญ่เพราะลูกออกมาตัวเล็กมากเลย
แรกเกิดประมาณกี่เซน
แรกเกิดมันอยู่ประมาณเจ็ดสิบ
อืมออกมาตัวเล็ก
แรกเกิดที่วัด
ดูให้ดูท้ายนะผม
ดูดิเดี๋ยวพายุ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพายุวันนี้ออกวันฝนตกพายุเข้า
ที่เด็ดนะผม
ภูเขาเขาใหญ่ดูเขาดูเขาดิ
ข้องข้องนี้อยู่สระบุรีอยู่ตรงไหนครับ
อยู่หลังเทศบาลโรงเรียนป๊อกแป๊กครับ
คือตั้ง จี พี เอส มาโรงเรียนวัดปอกแป๊กก็เจอเลย
ใช่โรงเรียนวัดป๊อกแป๊กเจอเลย
ขอเบอร์นะครับขอทิ้งเบอร์ติดต่อนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามหนึ่งเจ็ด
สามหนึ่งเจ็ด
สี่ศูนย์สี่หกครับ
สี่ศูนย์สี่หกแล้วในที่เราถ่ายกันมานี่มีมีแบ่งใช่ไหมครับ
มีครับมีแบ่งมี
ราคาคือราคาปัจจุบัน
ตัวหนึ่ง ใช่แล้วครับปัจจุบันแปดหมื่น
ราคาปัจจุบันหลักหมื่น
บอกเลย หลักหมื่น
ถ้าเกิดใครอยากจะให้ลดอีกก็โทรมาสอบถาม
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้โทรมาต่อรองได้นะผมโอเคครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ